สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้นะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่องค์นี้จะเป็น หมายเลขนะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองนะครับปั๊มหมายเลขไว้ด้านหลังนะครับจำนวนสร้างรุ่นนี้ประมาณ สามร้อยองค์นะครับผม นี่ ด้านหลังก็จะเป็นจีวรนะครับแปะปิดยาเส้นไว้ด้านหลังนะครับ นี่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ นี่งดงามลงตัวมากนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์นะครับครึ่งองค์นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาส่องความสวยงามกันนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์ในช่วงอายุนั้นนะครับใบหน้าตรงนะครับ นี่ บนล็อกเก็ตนี่จะปรากฏฟองอากาศด้วยนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับเขียนว่า หลวงพ่อสงฆ์นะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยแล้วก็มียันห้าอยู่บนบริเวณ สังกตินี่นะครับ นี่อันนี้เป็นกาวนะครับเป็นกาวที่ล้นออกมานะครับ นี่ ภาพเป็นภาพสีขาวดำนะครับ นี่บนล็อกเก็ตนี่จะปรากฏ เม็ดเล็กๆนี่เป็นฟองอากาศนะครับ นี่ ก็สวยงามคลาสสิกอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ภาพนะครับต้องมีความคมชัดนะครับอักษรนะครับ ดูนะครับตัวอักษรคมชัดมากเลยนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ไม่ภาพไม่ซูมนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็น จีวรของหลวงพ่อสงฆ์นะครับแล้วก็ปั๊มหมายเลขประจำองค์ไว้นะครับองค์นี้ก็เป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองนะครับ นี่ นี่เป็นผ้าจีวรของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ แล้วก็ปั๊มด้วยหมึกสีน้ำเงินนะครับ หนึ่งหนึ่งสองนี่ ภายใต้จีวรนี่จะเป็นยาเส้นนะครับ นี่ ยาเส้นแปะไว้ในตัวล็อกเก็ตนะครับ นี่แล้วก็ปิดทับด้วยจีวรนะครับ นี่ตรงนี้จะเห็นเป็นยาเส้นอยู่นะครับ นี่ยาเส้นอยู่ข้างๆนะครับแปะ ข้างในนะครับเป็นยาเส้นแปะอยู่ นี่ นี่นะครับ นี่ด้วยความที่สร้างน้อยนะครับหายาก แล้วก็ออกแบบได้ งดงามนะครับ ลงตัวนะครับสวยงามคลาสสิกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ประมาณ แล้วแต่ความพอใจด้วยนะครับสร้างน้อยหายากราคาประมาณ ในความคิดผมนะครับน่าจะอยู่ประมาณหลักพันนะครับ หลักพันปลายๆนะครับ นี่สวยงามนะครับ สร้างน้อยมากนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ